อ้าว เสียงหายอีกแล้วขอบใจเลย เออ อะไรเนี่ย เออ เอ้ย ก็ไม่ได้ยินเสียงอยู่ดี โอ้โห ขอบใจเลย อะไรวะเนี่ย ครับผมนี่คือโลกภายนอกนะ เออ ก็สวัสดีครับผมกลับมาพบกับผมอีกครั้งกับโลคาเอลหรือโอ games memories นะครับผม ก็มาลุยกันต่อเลยดีกว่านะครับ อืม อ่าฮะ เดี๋ยวก่อนมีหมอกด้วยเนี่ย อ่าฮะโอ้หมอกหนาขนาดที่แทบไม่เห็นมือเลยนะ อืม อือฮึ อ่าฮะ ต้องระวังครับ อืก็จะไปตรวจสอบฮะ โอ้โห ทำไมกันเนี่ย อืม เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเกิดผมทำอย่างนี้ แล้วก็เปิดเข้ามาใหม่ ก็ไม่มีเสียงอยู่ดี โอ้โห ต้องเปิดปิดใหม่จริงๆโหทุเรศที่เพลงเลย ได้ยินเสียงฟลุตอีกไหมอะ ไม่นะ อืม แต่ว่าการระยะจากเสียงที่มันมาได้ครับ โอ้โห อย่างเทพ อือหือ อ๋อ คือเสียงมันมาจากที่ห่างไกลมากครับ อือหือ ฟาร์มเหรออือหือ I didn't see any farmland when I came to the อะฮะ ครับผมก็คือตอนที่เรามาเนี่ยนะ เราไม่เห็นฟาร์มเลยนะ เราไม่เห็นไร่นาอะไรทั้งนั้นครับ แสดงว่าต้องไปอีกทางหนึ่งที่ไม่ใช่ Calyx Swampland แน่นอนครับ อือหือ อ๋อ คือตอนที่เราเดินมาในหมอกอาจจะพลาดไปก็ได้นะ อ๋อ อือหือ อ๋อเหรอ ก็คือมีไร่นาอยู่รอบด้านปราสาทเลยนะ อืม อือหือ Swamp anywhere near here เดี๋ยวก่อนนะ ก็คือเราตั้งชื่อแมปตรงนั้นว่า Calyx Swampland ใช่ไหม ก็คือมันเป็นดินแดนที่แบบ เอ่อ มีน้ำขัง มีป่า มี ก็คือนั่นแหละเป็นดินแดนที่มีน้ำขังอะ เออ แต่น้องบอกเดี๋ยวก่อนนะก็ฉันไม่รู้สึกว่ามีสถานที่อย่างนั้นอยู่รอบนี้ด้วยนะ อ้าว ไม่เหรออ่าฮะอ่าฮะอืม อ่าฮะ อ่าฮะ Once all this settled, how about I show you all the place I know around here ครับผมก็คือ พอเราก็สรุปตกลงกันแล้วครับผมเพราะว่า เหมือนว่าน้องจะไม่รู้จักที่นี่เลยครับเออเพราะฉะนั้นเอลโดบอกเดี๋ยวจะเป็น tour guide ให้ หลังจากที่เจอ หลังจากที่เจอ ชื่ออะไรแล้วนะสองคนนั้นอ่ะเออ คลาวเดียกับ ครับจำชื่อไม่ได้ลืมอือฮึ อ่าฮะได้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 เป็นไอความคิดที่ดีๆเออเป็นความคิดที่ดีมากครับตอนนี้ผมนวดหลังอยู่แล้วเมื่อกี้มันโดนจุดพอดีแล้วผมว่าอ้า นั่นแหละกลับมานี่เออฮะ ฮะ to take make sure Claudia safe suffer คาน่าเออ อ่า โอเค อ่าฮะ ก็คือ น้องบอกว่าคลาเดียกับคลาน่าน่าจะอยู่ใกล้อยู่ใกล้ๆกันครับอ่าฮะ อ่าฮะว่าไงเจออะไรไหม คือทางนั้นเป็นป่าล้วนเลยอะ อ่าฮะ อ่า ครับผมแล้วก็ถ้าเกิดไปลึกมากกว่านี้แล้วก็ดีไม่ดีอาจจะหลงเอาได้เพราะว่าหมอกหนามากครับ โอ้ อืม ครับผม คือดูเหมือนว่าความทรงจำของน้องกับสิ่งที่เป็นจริงตรงนี้น่าจะไม่เหมือนกันนะ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นมิติสองมิติหรือไม่ก็เป็นช่วงเวลาจริงๆประตูนั้น ประตูที่เราเดินผ่านมาน่ะเออ อืม อือฮึ อือฮึ ก็คือในสายตาในความทรงจำของน้องคือดินแดนแห่งนี้เป็นดินแดนที่กำลังพัฒนานะเออแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นนี่คือไม่ใช่กำลังพัฒนาเลยเพราะมันเป็นป่า แล้ว ทางที่เรามามันเป็นดินแดน พูดยังไงดีเป็นดินแดนรกร้างอะ เออ ก็คือเหมือนกับว่าโลกของน้องเป็นยุคอนาคตเลยแต่ตรงนี้เป็นยุคอดีตอะ หรือไม่ก็ ยุคน้องเป็นยุคอดีตแล้วเราอยู่ในอนาคตที่ยาวนานมากเลยอะ อืม เดี๋ยวเฮ้ยโอ้โหอย่าไปคนเดียวเดี๋ยวหลง อ่าฮะป่าล้วนเลยครับ อือฮึ อือฮึ อ่า อ่าฮะ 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 อ้าวมีรอยเท้าเหรออือฮะ อ่ารอยเท้านี่น่าจะเป็นของคลาเดียครับ ก็คือน้องน้องลูกำลังช็อกอยู่ครับ สิ่งที่น้องจำได้กับสิ่งที่เป็นจริงอยู่ตอนนี้มันคนละเรื่องกันเลยครับ เอ้า ลีล่าบอกว่าไม่ใช่รอยเท้าของคลาเดียว่ะ If I had to guess, I would say it belong to the woman น่าจะเป็นเพื่อนของน้องลูครับคาน่านะ คลาน่า อืม อ่าฮะ อ่า go in there for อ่าฮะ ก็คือต้องเข้าไปแล้วสินะ อย่างนี้ อ่าฮะ ไป เออ ในเมื่อเจอคลาน่าก่อนก็ไปหาคลาน่าครับ อ่าฮะ อ่าฮะ เออ ใช่ก็คือคลาน่าบอกว่าจะไปหาอาหารน่ะ แต่ทำไมถึงมุ่งไปทางป่าล่ะ น่าสนอยู่นะ อ่าฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันแปลกมากครับ เข้าไปก่อน อ่าฮะ เดี๋ยวก่อนนะ คลาน่ารู้เรื่องทั้งหมดนี้อยู่ก่อนแล้วหรือเปล่า นี่เธอเก็บความลับกับฉันเหรือหือ เอาแล้วไง โอ้ อืม <laughs> เซ็งมาก ทุกคนหายหมดเลย โอ้ยโอ้ เครื่องนวดหลังผมคือผมซื้อมาแบบไอเนี่ยครับผมที่ผมไปนอนพิงอะโอ้โหแล้วแบบหนักหน่วงมากบอกเลย ผมเอาน้ำหนักของทั้งตัวทับลงไปอะว้า โอ้ แล้ววันนี้ไปเล่น ไอซ์สเก็ตมาอีกแล้วครับโอ้โหเรียบร้อยเท้าพงเท้าพองมาเลย แล้วก็แบบไอซ์สเก็ตนี่คือผมต้อง ก้มไปข้างหน้าน่ะโอ้โหแล้วหลังพังหมดเลยอะเออ กลับมานี่ปวดหลังเลยอะ เพราะปกติผมเป็นคนยืนตรง ตัวตรงนั่งตรงไงเออแล้วแบบพอ โค้งนิดหน่อยผมก็เจ็บแล้วอะ พอแบบโค้งไว้สักพักหนึ่งนะหลังก็จะเมื่อยแล้วเออ ซึ่งผมเป็นอย่างนี้ตั้งแต่อายุ14เลยนะเออ ทุกคนก็แบบอิจฉาอิจฉาแล้วผมก็ออกนอกเรื่องครับผม <laughs> เออนั่นแหละสรุปก็คือนั่นแหละผมตอนนี้คือ1 ชั่วโมงครึ่งกับไอซ์สเกตเอ้ย เออ ice skating อะเออนั่นแหละไม่รู้ภาษาไทยว่ายังไง นั่นแหละครับผมปวดหลังเลย ตอนนี้ก็แบบอุ้ยเต็มเต็ม โดนเต็มเต็มกับเครื่องนวดหลัง อ้อ อ้าวเฮ้ยมี monster สู้เลย อ๋อใช้ขลุ่ยสู้เฮ้ยอย่างเท่ โคตรเท่น้องไปสายเวทเลยโอ้ ฉันปกป้องตัวเองได้นะ เออ เอยไม่ทันน่ะนักเวทต้องไล่อ่ะเอย และแล้วคาน่าก็น่าจะมาช่วยงาม โคตร น่ารักแน่นอนโอ้โหอยาก นี่มันอาเจ
大丈夫
ชัดๆไม่เป็นไรนะ
はい。
ครับ โอ้โหน่ารักจัดดูอาวุธสิอย่างเท่โอ้โหชุดนั่นผมนั่น โดนหมด โอ้โห
のようですね。
อ้าวขาบาดเจ็บอ่ะ
どこか安全な場所に。
ไปหาที่ ปลอดภัยกันก่อน อ่า คาเดียก็ถามว่าที่นี่เราอยู่ที่ไหนครับแล้วคุณเป็นใครครับ ฮะ ฉันเหรอ คุยกันเรื่องนี้ค่อยคุยกันทีหลังก็แล้วกันนะ โอ้ยัง
ましょう。
for now we have to go ตอนนี้เราต้องไปก่อนมาส่งมือมา โอ้ โอ้ โอ้โหหลัง สุด
落ち着いたようです。安心はできません。
อ่าฮะตอนนี้ monster ไปหมดแล้วนะ ตอนนี้เราปลอดภัยแล้วอ่าฮะ แล้วก็ฉันเป็นห่วงบาดแผลของเธอด้วย
たみたいで。
อ้าวเดี๋ยวก่อนไอ้บาดแผลที่ขานี่คือเท้าแพลงเหรอ ไหนก็ดูหน่อยสิ อืม อ่าฮะ อ่า ก็คือ น้องก็ปฐมพยาบาลแล้วเนาะถึงแม้มันจะไม่ได้ดีนะแต่น้องทำได้ดีที่สุดแค่นี้ครับเออ ตอนนี้ทำได้คลาเดียทำได้ก็คือพักผ่อนนะ อ่าฮะเออขอบใจที่ช่วยครับอ่าฮะ ไม่ต้องห่วงอ่าฮะ You must have been frightened or alone in the forest but don't fear ครับผมก็คือ น้องบอกว่า คลาเดียนี่น่าจะกลัวนะเดินอยู่ในป่าคนเดียวแต่ไม่ต้องห่วงนะฉันอยู่ที่นี่แล้ว สุดๆ protector สุดๆครับ คุณช่วยฉันได้จริงๆเหรอ เออไม่ใช่ก็คือประมาณว่าถ้าเกิดไม่มีน้องคาน่ามาช่วยน้อง คาเดลคงโดนเขมือบไปแล้วครับอือหือ อือหือ ก็ดีใจที่มาช่วยได้ทันเนาะ ตอนนี้พักผ่อนไปก่อนนะ น้องก็จะไปตรวจสอบรอบข้างครับอ๋อ สุดๆ I wish I had something to offer you but as you can see ก็คือจริงๆแล้วคาเดเองก็อยากจะ โอ้เดี๋ยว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 มัน ไอ้เครื่องนวดหลังมันหมดเอ้ยมัน session หนึ่ง15 นาที แล้วอ้าวนี่ผ่านมา15 นาทีแล้วเนี่ยโอ้ย โอ้โห คือ นั่นแหละ เมื่อยพอหายจากเมื่อยหลังคราวนี้มาเมื่อยไหล่ครับ เพราะว่าพอผมไปนอน นอนทับมันใช่ไหม หัวไหล่ผมมันก็ พักไปอีกแบบนึงอ่ะเออก็เลยแบบ นั่นแหละกลับมาตรงนี้ครับ สรุปก็คือน้องไม่มีอะไรให้เลยครับ อือหือ ก็มีอะไรก็เอาไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวก่อนนะ ชื่ออะไรล่ะครับ ชื่อบอกชื่อมาก่อนแล้ว โอ้โห อ่าฮะ ตอนนี้คือชื่อว่า ชื่อคลาเดียเนาะเออ โอ้ย เดี๋ยวก่อน ทำสองอย่างไปพร้อมกัน เป็นอะไรที่ อ้าว เฮ้ย ถามจริง หลุดตอนไหนวะเนี่ย โอ้โห ครับ ผมชาร์จแบตไอ้เครื่องนี้อยู่ด้วย โอ้โห แล้วก็ ที่ชาร์จแบตมันหลุดไปตอนไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย เออ แล้วคืนนี้ผ่านมา จะ20 นาทีอยู่แล้ว แล้วผมยังไม่ได้ออกไปเปิดปิดเสียงใหม่เลยเนี่ย โอ้โห สดๆไปเลยอ่ะ ก็คือนั่นแหละนะถามชื่อกันอยู่เนาะ โอ้โห เฮ้ย ทุกคนได้ยินเสียงปะเนี่ย ตอนแรกมันอยู่ บนอยู่ใต้หลัง ในหลังผมมันแบบมันเบามาก แล้วมาตอนนี้มันแบบ เออ อืม ครับ นวดไหล่ เออ โอ้ อือหือ อืม ก็นะครับผม ก็อยากจะรู้ชื่อเพื่อจะตอบแทนครับ ครับผม ชื่อเป็นชื่อที่ดีแล้วก็มีมารยาทที่งดงาม แล้วก็ฉันชื่อ ประมาณว่าเป็นชื่อที่สวยงาม แล้วก็มีมารยาทที่สวยงาม งดงาม ช่างเป็นคุณหนูอย่างแท้จริงทำนองนั้น แล้วน้องก็บอกว่าน้องชื่อคลาน่าครับ อือหือ เป็นองครักษ์ของอาพอาพอาพทูนอพทูน or I used to be ก็คือเคยเป็นกาด ของอภทูลมาก่อนหมายความว่าไง ดินแดนล่มสลายเหรอ มา ผมคิดว่าผมเปิดเสียงตัวเองไว้ใช่ไหม มา สักนิดสักหน่อยก็ยังดี เดี๋ยวก่อนไม่มีเสียงเหมือนเดิม หมายความว่าไง ทำไมนี่ถึงไม่มีเสียง ทำไมเกมถึงไม่มีเสียง หมายความว่าไง ไม่ได้ปิดเสียงนะ หมดกันทุกคน โอ้ โอ้ โอ้โห หลังผมแบบ หัวไหล่หัวไหล่หัวไหล่โอ้ย โอ้โห หมดกันทำไมเนี่ยเสียง เพราะไม่ได้เพิ่มเสียงใน ครับ สุดยอดไปเลย ปวดหัวมาก ปวดหัวเลย ผมไม่ได้เพิ่มเสียงหูฟังครับ แล้วมันลดไปเหลือศูนย์ตอนไหนวะเนี่ยฮะ โอ้โห ครับผมป่านี้มันแบบยาวห่างไกลอย่างมากครับ อือหือ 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 อ้าว ฮะ ก็คือแบบไม่รู้ว่าเราจะไปถึงตรงไหนกันน่ะ แต่ว่าน้องไลซ่าบอกว่าไม่ต้องห่วง ให้น้องจัดการเองครับ Behind every tree เหรอ She has to be here somewhere. สรุปก็คือไม่มีแผนเลยครับ <laughs> อือฮึ From a flexi forest I don't think it will be the easy to go ครับผม สรุปก็คือป่านี้ก็แบบไม่มีอะไรคุ้นชินแม้แต่นิดเดียวเลยครับ ไม่เหมือนกันแม้แต่อย่างเดียวเลยอ่ะ เออ กับป่าในโลกของเขา Are you sure this era was really the ครับผมตอนนี้ครับ มีคำถามแล้ว ผมคิดว่านะ อย่างที่บอกไปนั่นแหละ อาณาจักรของน้องกับสิ่งที่เราเจออยู่เนี่ยมันอยู่กันช่วงคนละช่วงเวลาแน่นอน เออ ฮะ อือฮึ They were feel as far as เลอโอ้โห ก็คือแบบ ตอนแรกผมนึกว่าเป็นฟาร์มเล็กๆเป็นไร่นาเล็กๆที่ไหนได้มันไร่นานี้อยู่ไกลสุดลูกหูลูกตาเลยนะ เออ ในอาณาจักรของน้องเขาน่ะ อือฮึ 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 ดูนั่นสิ บ้านเหรอ แต่ว่ามันอยู่ในสภาพเละเทะมากเลยนะ Signboard เหรออ่าฮะ At the entrance of the farmland อ้าว นี่คือ ก็คือใบไอเนี่ย ใบเซ็นชื่อว่าใครเข้าใครออกอ่ะ เออ อยู่ตรงนี้ครับ อือฮึ อ่าฮะ I remember ครับผม นี่คือยุคในอนาคตครับ ก็คือเมียบ้านหลังนี้จะมีอยู่ข้างๆกับไอ้ที่ เซ็นชื่ออ่ะฮะ มันเคยเป็นสถานที่ที่ป่าเคยอยู่ เอ้ยไม่ใช่ ไร่นาเคยอยู่ครับฮะ อือหือ ก็มีอะไรแปลกๆนะทำแม่งนะเนี่ย ไปลุยกันต่อดีกว่านะตอนนี้ อย่าเพิ่งคาดเดาเมื่อประมาณนั้น Pass through the gap เหรอ ก็คือต้นไม้น่ะ มันกว้าง เดี๋ยวก่อนนะ we can โอเค ก็คือต้นไม้น่ะ มันมีช่องให้เราเดินผ่านไปได้ Is pray that we don't get lost สิ่งที่เราทำได้ก็คือต้องขออธิษฐานไว้เลยว่าอย่าหลงครับ โอเค ไปอ่ะ อือฮึ อือฮึ อืม <sighs> เสียงเพลงสุดๆไปเลย <sighs> ก็นั่นแหละครับผมทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ผมขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ โอ้โห เดี๋ยวก่อน ใช้ค้อนทุบได้ด้วยเหรอ โอ้ไม่ได้นี่ แล้วเมื่อกี้มันไอตรงเห็ดอ่ะมันมีค้อนขึ้นรูปค้อนขึ้นมานะ หมอนใหม่ใช่ไหมเนี่ยตรงนี้ โอ้โห ไม่ชินกับเสียงเพลงนี้เลยจริงๆ เสียงเพลงแบบ เนี่ยมัน ฮะถ้าเกิดทุบแล้วจะได้อีกแบบหนึ่งเหรอ แล้วทำไมผมถึงทำอย่างนี้แล้วเนี่ย ถ้าเกิดทุบแล้วจะได้อีกแบบหนึ่งตัดจะได้อีกแบบหนึ่งเหรอ หรือเปล่าหรือเปล่า โอ้โห แบบเสียงแบบ เสียงอะไรเนี่ย เออ อันนี้ตัดได้อย่างเดียวนะ นี่ก็ตัดได้อย่างเดียวมีกล้องโอ้ อืม โอ้โห อืม อืม ไหนๆก็ไหนๆแล้วมาดูกระจะปองหน่อยดีกว่าไหม อืม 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 ตรงนี้ ใน5ตัวนี้ไม่อยากได้ใครเลยอะ เนโกมาต้า อวตาร ใครคือ Face Star Fragment เหรอ คือไอ้ Face Star Fragment นี่คือไอ้นี้ใช่ไหม มันเอาไปแลก มันเอาไปทำอะไรได้อะ ผมเองก็ดันลืม ว่ามันเอาไปทำอะไรได้ ต้อง 5,000 นะในโกมาต้า ก็คือไอ้ผู้ชายคนนั้นป่ะ อ๋อ อืมฮึ Faded Star Fragment อืม อืม ต้องได้ 10,000 นะ 10,000 ถึงจะได้ ตัวน้องเขา เนวาน่าทูม โอ้โหแบบ ถ้าเกิดจะให้กดจริงๆคือ ถ้าจะให้กดจริงๆคือ เดี๋ยวก่อนนะทำไอเนวาน่าทูมนี่ทำไมต้องใช้เยอะขนาดนี้อ่ะ100,000เลยเหรอ100,000เลยอ่ะ <laughs> 100,000เลยเหรอ เออเครียดมากเห็นแค่เห็นก็เครียดมากแล้ว โอ้ อืมก็นั่นแหละครับผมตอนแรกผมว่าจะกดซะหน่อยดีไหม ไม่เอา 100,000ไม่ไหวจริงๆโอเคเราไว้ค่อยเจอกันเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม